ไอ้ส้มมันกินด้วยนะ
มา มันนึกว่าไอติมไงเออ
เกตักใส่มือให้หน่อยไอ้ส้มกินตักใส่มือให้หน่อย
มาอ๋อจ้ะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ตักอีกเลย <laughs> หมดแล้ว
เชื่อเลย เอาต่ำๆอืมโลกกินยากอ่ะนั่นแหละ
น่ารักดี
เชื่อเลย
ตักเลย
อาโวคาโด มันมันนึกว่าไอติมไง ต่ำต่ำ
<laughs> เดินหลอกไอ้ส้ม
ไอ้ส้มกินออม ไอ้ไอ้ส้มเลียกินใหญ่เลย แล้วหนูก็กินไปมันจะออกเหมือนไข่ไง
เป็นนาทีหนึ่งพอดีป่ะ